สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาเที่ยวนะครับที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ เราอยู่บริเวณถนนซากุระนะครับ หรือว่าถนนชมพูพันทิพย์นะครับ ก็ตอนนี้ดอกกำลังเริ่มบานนะครับ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ จุดที่ดอกบานเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นบริเวณข้างหน้าโรงเรียนสาธิต เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ถ้าตรงเข้ามาจากประตูหน้านะครับ ตรงมาเกือบถึงสระน้ำใหญ่นะครับ ก่อนถึงสระน้ำใหญ่จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายมานะครับ มาสุดทางก็จะเลี้ยวอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเจอโรงเรียนสาธิตนะครับ ก็จะเป็นถนนที่เป็นถนนดอกซากุระหรือชมพูพันทิพย์นะครับ ยาวเลยครับ ยาวตั้งแต่ปากทางเข้านะครับ จนถึงข้างในเป็นกิโลนะครับ แต่ว่าตอนนี้จุดที่บานที่สุดนะครับ จะอยู่บริเวณ หน้าโรงเรียนสาธิตนะครับ หน้าโรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ก็เขาก็จะปิดถนนช่วงสั้นๆนะครับ ประมาณสัก 100-200 เมตรนะครับ เพื่อให้คนลงมาถ่ายรูปนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับ ก็จะมีการกั้นให้รถจอดด้านเดียวนะครับ คือจอดด้านซ้ายมือนะครับ ขวามือสิขอโทษทีครับ พาชมบรรยากาศของดอกชมพูพันทิพย์นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้คนก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นอาจจะเป็นเพราะเป็นวันธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นช่วงประมาณบ่ายโมงนะครับ แต่ก็ถือว่าคนก็มากันหนาตาอยู่นะครับ ดอกก็จะเป็นช่อๆเป็นพุ่มนะครับ สวยงามทีเดียว สายเซลฟี่นะครับพลาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับ ก็ต้องมากันนะครับ เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรวมๆมาฝากนะครับ เชิญชมกันต่อได้นะครับ ใช้กล้องถ่ายให้กล้องใหญ่ถ่ายไหมแม่ เดี๋ยววางกล้องแล้วเดี๋ยวเดินถ่ายกัน เหมาะกับการมาตั้งปิกนิกนะครับใครมีเสื่อมีเก้าอี้นะครับมีเครื่องดื่มของกินนะครับ
ตรงนี้ค่ะ
โอเคจะวางกล้องแล้ว ไม่ว่ามุมสูงมุมต่ำดี สูงหรือต่ำ
ต่ำดีกว่า
โอเคงั้นเราไปถ่ายกันมา กะวางกล้องไว้เนี้ย วางกล้องไว้เนี้ยเก็บยาวๆข้างไหนมาเนี่ย
ไม่อยากนั่งอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไป
ตรงนี้มันเหี่ยวแล้วอ่ะป๊า
ขยับไปไหนไหมล่ะขยับไปตรงไหน ขยับไปไหน
ตรงนั้นอ่ะสวย
ตรงนู้นเหรอไปเราเอากล้องขยับไป ทางไหนไหมข้างล่างเหรอ
ข้างล่างป๊า
จ้ะ
ตรงนี้มันร่วง มันนี้นี่ดีกว่า
มาไหนมา ภาพนิ่งไหม
ไม่เราอยากนั่งตรงนู้นนะคะ ตรงนู้น ตรงต้นไม้ต้นนี้อะแล้วป้าก็ตั้งกล้องถ่าย
ไปแล้วไปเลือกมุมใหม่ ปีนี้ดอกชมพู่พันทิพย์ก็เริ่มบานแล้วนะครับพิกัดจะอยู่ตรงบริเวณหน้าโรงเรียนสาธิตเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ บรรยากาศก็คล้ายๆญี่ปุ่นพลิกอยู่เหมือนกันนะครับ ไหนไหนไหน ฝั่งไหนแม่ ฝั่งไหน
ก็ต้องตั้งกล้องอย่างนี้ป้าก็ต้องถ่าย
โอเค อุ้ยมีน้องหมามาด้วย มีนก และกระรอก เหมาะกับการมาชื่นชมธรรมชาตินะครับและดอกไม้ แม่มีคนเอาร่มมาด้วย